สวัสดีครับท่านผู้เรียนทางบ้านนะครับ ผมอาจารย์เดชาธรพจนพงศ์อาจารย์ประจำหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบกับผู้เรียนทุกท่านนะครับ ในหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือการใช้ภาษาเพื่อการโน้มน้าวจิตใจ หลายคนเนี่ยคงตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วจะมีประโยชน์อะไรกับสินค้าและบริการที่ผมหรือดิฉันเนี่ยกำลังจะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าใช่ไหมครับ การโน้มน้าวจิตใจได้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับผม เพราะจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับทำให้เราเนี่ย สร้างความสนใจให้แก่ลูกค้าของเรานะฮะแล้วทำให้เกิดจุดเด่นในผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความรู้เรื่องการโน้มน้าวจิตใจกันก่อนนะครับ การโน้มน้าวใจก็คือการพยายามเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ทัศนคติ ความศรัทธา หรือการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ด้วยกลวิธีที่เหมาะสม ให้มีผลกระทบต่อใจผู้นั้นนะครับ จนทำให้เกิดการยอมรับขึ้นมาได้นะฮะวัตถุประสงค์ของการโน้มน้าวใจเนี่ยนะครับก็สามารถแบ่งเป็น4ประการง่ายๆนะครับ ประการที่ 1 ก็คือเพื่อชักนำหรือโน้มน้าวใจให้เกิดความเชื่อความศรัทธานะฮะยกตัวอย่างเช่น การชักนำให้ทำประกันชีวิตเป็นต้นนะฮะการโฆษณาคุณภาพของสินค้า เช่นอาหารเสริมนะฮะการโน้มน้าวใจให้ศรัทธาในศาสนาเป็นต้นนะครับ ประการที่ 2 ก็คือเพื่อกระตุ้นหรือเร้าใจให้เห็นความสำคัญของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น การพูดให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ ความสำคัญของวัฒนธรรมไทย หรือโทษของยาเสพติดนะครับ ประการที่ 3 เพื่อปลุกใจครับให้เกิดความสำนึกและปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น การปลุกใจให้รักชาติ การปลุกใจให้รักสถาบันหรือพวกพ้องนะครับ การปลุกใจให้ใช้สินค้า เช่น การสนับสนุนหรือรณรงค์ให้ใช้สินค้าไทยเป็นต้นนะครับ หรือการปลุกใจให้รวมพลังความสามัคคีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้อยคำหรือคำพูดที่เป็นแนวปลุกใจนะครับ เช่น รวมไทยเป็นหนึ่งเดียว รักกันไว้เถิดนะฮะหรือที่เราเคยได้ยินว่ารักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยนั่นเองนะครับ และประการที่ 4 ประการสุดท้าย เพื่อให้ผู้รับสารเกิดความรู้ความเข้าใจ มีความเห็นคล้อยตาม และสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะฮะสามารถนำไปปฏิบัติได้ เช่น การโน้มน้าวใจนะฮะให้รู้จักวางแผนครอบครัวนะฮะวางแผนทางการเงินนะฮะการโน้มน้าวใจให้ใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เป็นต้นนะครับ หรือการเชิญชวนให้เลิกสูบบุหรี่นะฮะตัวอย่างถ้อยคำนะครับ เพื่อให้ผู้รับสารเกิดความรู้ความเข้าใจ มีความเห็นคล้อยตามและนำไปสู่การปฏิบัตินะฮะอย่างเช่น ยืดอกพกถุงนะครับ ต่อมา part ที่ 2 ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงหลักการในการโน้มน้าวจิตใจนะครับ หลายท่านคงจะเคยได้ยินทฤษฎีนะฮะ Hierarchy of Needs Theory ของมาสโลมาแล้วใช่ไหมครับ ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ 5 ประการนะครับ ทีนี้ถ้าเราทราบความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เราก็จะแสวงหาหรือผลิตใช่ไหมครับ สิ่งที่นำมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองใช่ไหมครับ หากสินค้าของเราสามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้นะครับ อาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสินค้าของเรานั้นจะต้องขายดีแน่นอนครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงทฤษฎีแรงจูงใจของมาสโลกันเลยดีกว่านะครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยนะฮะเป็นทฤษฎีการจูงใจที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายนะฮะมาสโลได้สรุปลักษณะการจูงใจไว้นะฮะ ว่าการจูงใจนี้จะเป็นไปตามลำดับขั้นของความต้องการอย่างมีระเบียบนะครับ ซึ่งลำดับขั้นของความต้องการเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น 5 ขั้นได้ด้วยกัน ซึ่งลำดับของความต้องการนี้เนี่ยนะครับสามารถแบ่งออกเป็น 5 ขั้นด้วยกันนะครับ ขั้นที่1นะครับนั่นก็คือความต้องการพื้นฐานทางร่างกาย หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า the physiological needs นะครับ พูดง่ายๆนะครับในสังคมไทยของเราเนี่ยอาจจะนึกถึงเรื่องของปัจจัย 4 ใช่ไหมครับ ปัจจัย 4 มีอะไรบ้างครับ อาหารที่อยู่ใช่ไหมครับ เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ถ้าเรามีปัจจัย 4 เหล่านี้พร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหากสินค้าหรือบริการของผู้เรียนทุกท่านเนี่ยนะฮะตอบสนองต่อปัจจัย 4 เหล่านี้แน่นอนทีเดียวขายได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางท่านอาจจะทำเสื้อผ้าใช่ไหมครับสินค้าเป็นเสื้อผ้า สำหรับอะไรดียกตัวอย่างเช่นสำหรับช่วงฤดูร้อนเป็นต้นนะครับฉะนั้นเสื้อผ้าช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะตอบสนองความต้องการนะฮะเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ที่ใช้งานในฤดูร้อนนะครับ ประการที่ 2 หรือขั้นที่2นะครับก็คือความต้องการความมั่นคงปลอดภัย แน่นอนทีเดียวนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องการความปลอดภัยใช่ไหมครับในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะฮะในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า the safety needs นะครับมนุษย์ต้องการความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตนะฮะความปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆนะครับโรคร้ายนะฮะหรือจากภัยต่างๆและยิ่งไปกว่านั้นมนุษย์เราเนี่ยนะครับต้องการความมั่นคงทางจิตใจนะฮะความมั่นคงในการประกอบอาชีพ นะฮะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าคนสมัยนี้เนี่ยนะครับมีความเครียดเพิ่มขึ้นนะครับหลายคนก็ต้องประสบกับภาวะซึมเศร้า หลายคนก็พยายามที่จะหาที่พึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมนุษย์นะฮะไม่ว่าจะยุคนี้หรือยุคไหนก็ต้องการความมั่นคงปลอดภัยทางจิตใจทั้งสิ้น หากสินค้าและบริการของเราสามารถตอบสนองความต้องการในจุดนี้ได้ ก็จะเป็นจุดขายที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้ได้ดีเลยทีเดียว ก็จะเป็นจุดขายที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ขั้นต่อไปนะฮะเรียกว่าความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของนะฮะหรือ the belongingness and love need นะฮะได้แก่ความต้องการที่จะเข้าร่วมและได้รับการยอมรับจากสังคม ความเป็นมิตร และการยอมรับและความรับจากเพื่อนร่วมงาน รวมถึงความเป็นเจ้าของด้วยนะครับ ในยุคนี้นะฮะอาจจะเป็นยุคที่ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่อง New Normal หรือในเรื่องของ Social Distancing ใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามเราเนี่ยก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม และในเมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมแล้วเนี่ยวันใดวันหนึ่งนะฮะหรือว่าช่วงใดช่วงหนึ่งของสมัยนี้ก็ตามมนุษย์ก็ต้องหาช่องทางหรือโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะฮะมาเข้าสังคมอยู่ดี ดังนั้นความต้องการความรักและการเป็นเจ้าของจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์นะครับ ขั้นที่4นะครับก็คือความต้องการเกียรติยศชื่อเสียง ถือว่าเป็นขั้นที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า the esteem needs นะฮะความต้องการนี้มีความสำคัญอย่างมากในการทำงานนะการประกอบอาชีพนะครับ ความต้องการที่จะได้รับการยกย่องนับถือในสังคมนะครับในที่ทำงาน หรือว่าในแวดวงวิชาชีพเดียวกันนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ซึ่งถือเป็นขั้นสุดท้ายคือความต้องการความสำเร็จในชีวิต ในทฤษฎีของมาสโลนั้น ขั้นความต้องการนี้ถือว่า ในทฤษฎีของมาสโลนั้น ขั้นความต้องการนี้ถือว่าเป็นขั้นความต้องการที่สูงที่สุดนะครับ และมนุษย์ทุกคนใฝ่ฝันและปรารถนาที่จะ ประสบความสำเร็จนะฮะความต้องการความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเป็นความต้องการขั้นสูงสุด มนุษย์ต้องการพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพมากขึ้น อยากให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะ และเป็นคนที่เก่งในสายตาของบุคคลอื่นนะครับ มนุษย์จะแสวงหาความต้องการในระดับนี้ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อความต้องการทั้ง 4 ขั้นก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จหรือว่าได้รับการตอบสนองแล้ว มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยท่านผู้เรียนนะครับ ก็คงพอจะทราบไอเดียนะครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความต้องการนะฮะฉะนั้นการที่เราทำคอนเทนต์นะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์โฆษณาสินค้าและบริการของเราให้ตอบสนองกับความต้องการของคนโดยทั่วไป ก็จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมนะครับ ให้สินค้าและบริการของเรานั้นเป็นที่ต้องการและขายได้ครับผม ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพูดเรื่องกลวิธีในการโน้มน้าวจิตใจนะครับซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น6ข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือการแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของบุคคลผู้โน้มน้าวจิตใจนะครับซึ่งมีคุณลักษณะ3ประการก็คือต้องมีความรู้จริงมีคุณธรรมและมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะครับ ข้อ2การแสดงให้เห็น ต่อไปนะครับผมจะพูดเรื่องลักษณะของสารโน้มน้าวใจนะครับในการเขียนคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะต้องเขียนสารเนี่ยให้มีลักษณะดึงดูดใจใช่ไหมครับแล้วเราจะทำอย่างไรให้สารนั้นโน้มน้าวใจนะครับต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของลักษณะของสารโน้มน้าวใจกันดีกว่านะครับสารโน้มน้าวใจก็คือคำเชิญชวนนะฮะเป็นการแนะนำให้ช่วยกันกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ นะครับ ลักษณะของสารโน้มน้าวใจ ที่เป็นคำเชิญชวนก็อย่างเช่นเพลงปลุกใจนะครับหรือบทความปลุกใจให้รักชาติเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับสารโน้มน้าวใจอีกประเภทหนึ่งก็คือโฆษณาสินค้าหรือโฆษณาบริการ ซึ่งมีลักษณะดังนี้นะครับ ใช้ถ้อยคำที่แปลกใหม่ สะดุดหูสะดุดตาผู้รับสาร ใช้ประโยคหรือวลีสั้นๆทำให้ผู้อื่นรับรู้ได้อย่างฉับพลันนะครับ เนื้อหาจะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพอันดีเลิศของสินค้าหรือบริการคุณสมบัติของสินค้าว่าสินค้านั้นดีอย่างไรนะครับช่วยส่งเสริมสุขภาพอย่างไรช่วยทำให้เราเนี่ย สวยขึ้นได้อย่างไรนะครับ สุดท้ายก็คือการนำเสนอสารนะครับโดยการ ใช้สารโฆษณานั้นซ้ำไปซ้ำมาหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบนะครับ สิ่งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่นักการตลาดนิยมใช้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโฆษณาทางโทรทัศน์นะฮะ เพราะเมื่อผู้ชมเนี่ยได้รับชมโฆษณานั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับก็จะเกิดแรงจูงใจจนทำให้วันใดวันหนึ่งเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้านั้นขึ้นมานะครับ ตัวอย่างถ้อยคำโฆษณาที่คุ้นหูพวกเรามานานนะครับก็อย่างเช่นทุกสิ่งวิเศษยิ่งด้วยโคคาโคล่าอาจจะฟังดูโบราณใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นคำโฆษณาที่ใช้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับนานมาแล้วนะฮะคำโฆษณาเหล่านี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนตามยุคตามสมัยด้วยนะครับปัจจุบันอาจจะเป็น ถ้อยคำโฆษณาที่ว่าเป๊ปซี่ดีที่สุดใช่ไหมครับหรือต่อไปนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของหลักการเขียนเพื่อโน้มน้าวจิตใจนะครับหลักการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจเนี่ยเราควรคำนึงถึงสิ่งต่างๆหลักการต่างๆดังนี้นะครับ 1. เราต้องวิเคราะห์ผู้อ่านหรือกลุ่มลูกค้าของเรานั่นเองนะครับ เราต้องทราบว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นใครนะครับเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับเป็นวัยทำงานนะฮะหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบอ่านนิยายนะครับหรือกลุ่มคนที่ชอบเล่นกีฬาเป็นต้นนะครับเพื่อที่เราจะประชาสัมพันธ์นะฮะหรือว่า เผยแพร่สื่อโฆษณาของเราให้ตรงจุดนะครับ หลักการในการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าก็อย่างเช่นนะฮะเพศ วัย การศึกษา อาชีพ และฐานะทางเศรษฐกิจนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฐานะทางสังคมและค่านิยมก็มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าของเรานะครับผู้เขียนสามารถกำหนดเนื้อหาและกลวิธีในการนำเสนอได้อย่างเหมาะสมได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฐานะทางสังคมและค่านิยมของผู้รับสารก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่เราจะวิเคราะห์ลูกค้าของเรานะครับ ต่อไปนะครับก็คือการใช้หลักจิตวิทยานะครับผู้เขียนจะต้องอาศัยหลักจิตวิทยาในการเขียนโน้มน้าวใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากผู้เขียนต้องทำความเข้าใจธรรมชาติความสนใจและความต้องการของผู้อ่านนะครับซึ่งเหมือนที่อาจารย์ได้แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ผู้เรียนอาจจะใช้หลักจิตวิทยาของมอสโล ผู้เรียนอาจจะใช้หลักจิตวิทยาของมอสโลก็ได้นะครับในเรื่องของความต้องการ5ขั้นของมนุษย์นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือการให้เหตุผลนะฮะผู้เขียนต้องพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดของตนเองนะครับเหตุผลที่นำมาอ้างนั้นควรน่าเชื่อถือได้มีน้ำหนักเพียง ควรน่าเชื่อถือได้มีน้ำหนักเพียงพอและเป็นไปในทางปฏิบัตินะครับทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านเชื่อถือและยอมรับนะฮะตลอดจนมีปฏิกิริยาตอบสนองความต้องการของผู้เขียนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับการใช้ภาษานะฮะในข้อสุดท้ายก็คือภาษาที่ใช้ในการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจเนี่ยควรเป็นภาษาที่เร่าร้อนนะครับไม่ใช่ และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่4ภาษาที่ใช้ในการเขียนโน้มน้าวใจควรเป็นภาษาที่เร้าอารมณ์นะฮะและความรู้สึกของผู้อ่านดังนั้นผู้เขียนจึงต้องมีศิลปะในการใช้ภาษานะครับก็คือรู้จักการเลือกสรรถ้อยคำที่สื่อความหมายนะฮะก่อให้เกิดภาพและกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้อ่านนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องการเขียนนะครับคำขวัญหรือคำโฆษณานะครับให้มีความน่าสนใจและสามารถโน้มน้าวใจผู้ฟังหรือผู้รับชมได้นะครับ หลักการเขียนถ้อยคำโฆษณานะครับให้โน้มน้าวจิตใจนะฮะก็มีหลักการสำคัญดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับเราต้องเขียนให้ตรงจุดนะฮะตรงประเด็น ฉะนั้นเนี่ยผู้เขียนจะต้องรู้ก่อนว่าจุดมุ่งหมายของโฆษณานั้นเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะครับเช่นสมมุติว่าเราอาจจะขาย ไก่ทอดเกาหลีใช่ไหมครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือโฆษณาไก่ทอดเกาหลีของเราที่อาจจะเป็น จานพิเศษที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับเช่นวิงแซบเป็นต้นฉะนั้นโฆษณาชิ้นนั้นต้องมุ่งเป้านะครับต้องมีใจความสำคัญอยู่ที่วิงแซบนะครับข้อ2เป็นถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดนะฮะอาจจะมีจำนวนคำตั้งแต่2คำขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นประโยคหรือจะเป็นวลีก็ได้ยกตัวอย่างเช่นขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนอันนี้ก็เป็นคำขวัญทั่วไปใช่ไหมครับ คำโฆษณานะครับที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะฮะและเราก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างเช่นเป๊ปซี่ดีที่สุด ต้องโค้กสินะครับ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเป็นต้น ข้อ 3 มีใจความสมบูรณ์ชัดเจนไม่คลุมเครือนะครับ ข้อนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ข้อ 3 มีใจความสำคัญ ครบถ้วนสมบูรณ์และไม่คลุมเครือด้วยนะครับ ข้อ 4 นะครับ เขียนถ้อยคำด้วยภาษาง่ายๆนะครับ มีการเล่นคำบ้าง มีการเล่นสัมผัส และมีช่วงจังหวะที่เหมาะสม เพื่อให้ความไพเราะและจดจำได้ง่าย เช่น งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนะครับ ยุงขยงแมลงขยาดเมื่ออาร์ตขยับ เคยได้ยินไหมครับ ครองตน ครองคน ครองงานนะฮะ ยิ้มเดียวเคี้ยวเพลิน หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคตนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัย ปลอดภัยตลอดเส้นทาง เป็นต้น ท่านผู้เรียนนึกถึงคำโฆษณาหรือคำขวัญในลักษณะนี้ได้บ้างไหมครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 หากเป็นคำขวัญโฆษณาสินค้า น่าจะมีชื่อสินค้าอยู่ในคำขวัญด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ต้องโค้กสิ เป๊ปซี่ดีที่สุด ชาร์ปก้าวล้ำไปในอนาคตนะฮะ สวมแพน สวมเพลินนะครับ ตัวอย่างอาจจะเก่าไปนิดนึง แล้วท่านผู้เรียนล่ะครับ นึกถึงตัวอย่างใหม่ๆได้บ้างหรือเปล่า ถ้านึกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับ ตอนที่เราเรียน conference ด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะพูดเรื่องการพูดโน้มน้าวใจนะครับ หลายท่านเนี่ยนะครับ อาจจะกำลังคิดว่าจะทำคลิปลง YouTube ใช่ไหมครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ หลายท่านก็อยากจะทำ Vlog นะครับ และการทำ YouTube หรือว่าการโพสต์คอนเทนต์ขึ้น Facebook เนี่ยนะครับ ก็จะต้องอาศัยทักษะการพูดที่ดีด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของหลักการการพูดโน้มน้าวใจนะครับ การพูดโน้มน้าวใจเนี่ยเป็นพฤติกรรมการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการใช้ความพยายามเพื่อเปลี่ยนความเชื่อ ทัศนคติ ค่านิยม และการกระทำของบุคคลอื่นนะครับ เช่น ถ้าเรากำลังรีวิวร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารยกตัวอย่างเช่นอาหารกัมพูชา แต่คนไทยเนี่ยยังไม่คุ้นชินกับอาหารกัมพูชาใช่ไหมครับฉะนั้นหน้าที่ของเราเราทำหน้าที่รีวิวอาหารกัมพูชา ซึ่งอาจจะเป็นของญาติของเรานะครับ แล้วเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนไทยให้หันมาบริโภคอาหารกัมพูชาบ้างนะครับ เราก็จะต้องมีทักษะมีกลวิธีในการพูดโน้มน้าวใจนะครับ ให้คนเนี่ยหันมารับประทานอาหารกัมพูชา และไปใช้บริการนะครับที่ร้านอาหารของญาติเรานะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ กลวิธีต่างๆนะครับที่เราอาจจะได้พูดคุยกันมาบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ ยกให้เห็นถึงข้อดีทางด้านสุขภาพเป็นต้นนะครับ กลวิธีที่เหมาะสมนะครับที่มีผลกระทบใจบุคคล นะครับก็จะมีทั้งกลวิธีที่เป็นวัจนภาษาและอวัจนภาษานะครับวัจนภาษาคือคำพูดอวัจนภาษาก็คือภาษากายของเราท่าทางของเราน้ำเสียงของเราการแต่งกายของเรา ใช่ไหมครับในการทำคลิปเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่ น้ำเสียงเนื้อหาภาษาที่เราพูดเท่านั้นที่น่าสนใจนะครับแต่การแต่งกายของเราให้เข้ากับคลิปที่เราทำอยู่ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้เรียนเนี่ยนะครับกำลังโฆษณาอาหารทะเลที่อยู่บริเวณริมหาดจังหวัดระยองใช่ไหมครับแต่ผู้ทำคลิปกลับไปแต่งกายแบบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับกางเกงสแลกขายาวและรองเท้าหนังก็อาจจะไม่เข้ากับบรรยากาศใช่ไหมครับทางที่ดีเนี่ยนะครับก็ควรที่จะใส่ชุดเหมือนกับเรากำลังจะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมครับกางเกงขาสั้นนะครับ มีเสื้อที่อาจจะมีลายดอกไม้นิดหนึ่งนะครับมีลมเย็นๆนะฮะนั่งรับประทานอาหารทะเลใต้ต้น มะพร้าวนะครับ นั่งรับประทานอาหารทะเลใต้ต้นมะพร้าวมันก็ใช่บรรยากาศที่ดีใช่ไหมครับ การใช้วจนภาษาและอวจนภาษาเนี่ยนะครับเราสามารถใช้จนเกิดการยอมรับนะฮะและทำให้ผู้อื่นยอมเปลี่ยนแปลงตามการโน้มน้าวของเราใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับเราจะพูดอย่างไรเพื่อจะโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นให้คล้อยตามและทำตามสิ่งที่เราแนะนำนะครับหรือสินค้าและบริการที่เรากำลังนำเสนออยู่นะครับข้อ 1 เราต้องแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของบุคคลผู้โน้มน้าวใจนะครับ หลายท่านคงคิดว่าความน่าเชื่อถือเนี่ย มีความสำคัญมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ อันนี้แน่นอนเลยนะครับถ้าหากว่านะครับคนที่ทำการรีวิวสินค้านะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือเช่น คนที่ทำงานใน วงการสาธารณสุขออกมารีวิวอาหารเสริมเราก็จะเชื่อถือเป็นพิเศษใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกพรีเซนเตอร์นะฮะหรือเลือกเน็ตไอดอลนะครับให้ทำการรีวิวสินค้าให้เรานั้นเนี่ยเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับว่าเขามีความน่าเชื่อถือตรงและเหมาะสมกับสินค้าหรือไม่นะครับข้อ 2 การแสดงให้เห็นนะฮะตามกระบวนการของเหตุและผลผู้โน้มน้าวใจต้องแสดงให้เห็นว่าเรื่องที่ตนกำลังโน้มน้าวใจอยู่นั้นมีเหตุผลหนักแน่นและมีคุณค่าคู่ควรแก่การยอมรับอย่างแท้จริงนะครับข้อ3นะครับก็คือการแสดงอารมณ์ร่วมในขณะที่เรากำลังพูดโน้มน้าวใจหรือกำลัง สร้างคอนเทนต์นะครับที่เป็นคลิปอยู่นะฮะยกตัวอย่างเช่น เรากำลังรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เนี่ยนะครับแล้วเราแสดงอารมณ์ร่วมออกมานะครับว่าเรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกว่ามาพักที่นี่แล้วมีความผ่อนคลายนะครับสถานที่เนี่ย ทำให้เกิดความรู้สึกโรแมนติกนะครับ การโน้มน้าวใจก็จะประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อ 4 การแสดงให้เห็นทางเลือกทั้งด้านดีและด้านลบนะครับของสินค้าและบริการนั้น ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเน้นนะครับนำเสนอแต่ด้านดีของผลิตภัณฑ์นะครับ ผู้โน้มน้าวใจต้องโน้มน้าวใจผู้รับสารให้เชื่อถือนะครับ หรือปฏิบัติเฉพาะที่ตนต้องการ โดยชี้เห็นว่าสิ่งนั้นมีด้านดี ข้อ 4 นะครับก็คือการแสดงให้เห็นว่าสินค้าของเรานั้นมีข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ สิ่งนี้มีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าผู้ซื้อจะตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานะครับ ก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณสมบัติด้านดีของสินค้าเราใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใช้คำพูดที่เป็นคำพูดเชิงบวกนะครับ ให้ผู้ ที่เป็นลูกให้กลุ่มลูกค้าของเราตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าที่เรากำลังนำเสนออยู่นะครับ ข้อ 5 นะครับ การสร้างความสุขให้แก่ผู้รับสาร การเปลี่ยนบรรยากาศให้ผ่อนคลายด้วยอารมณ์ขัน จะทำให้ผู้รับสารเนี่ยเปลี่ยนสภาพจากการต่อต้านมาเป็นความรู้สึกกลางๆ พร้อมที่จะคล้อยตามได้ นะครับ หลายท่านคงจะสังเกตว่าในปัจจุบันนี้นะครับมีการจ้างเน็ตไอดอลที่มีความสนุกสนานตลกนะครับ และเฮฮานะครับ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าและบริการนะฮะ เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายๆ เราอยากจะดูนะฮะโฆษณาชิ้นนั้นนะครับ รู้สึกเป็นกลางๆนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือการเร้าให้เกิดอารมณ์นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าและบริการของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะฮะ3แถม1นะครับซื้อ 2 แถม2นะครับหรือ ซื้อวันนี้นะครับ บริการหลังการขายฟรี 2 ปีเป็นต้นนะครับ ก็ทำให้เกิดการเร้าอารมณ์ขึ้นมาได้นะครับ จะเห็นว่านะครับหลักการโน้มน้าวจิตใจนะครับ จะเห็นว่านะครับในการสร้างเนื้อหาให้โน้มน้าวจิตใจนั้นเนี่ยมีหลักการนะครับ และจะต้องนำไปสู่การปฏิบัตินะฮะหลักการที่อาจารย์พูดในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ และเป็นหลักการพื้นฐานโดยทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเอกสารประกอบการบรรยายนี้เนี่ยนะครับก็ได้จัดส่งให้ผู้เรียนแล้วนะครับ ทางไปรษณีย์จะบอกว่าไปรษณีย์ก็ไม่เชิงนะปัจจุบันนี้ก็จะเรียกว่าโลจิสติกใช่ไหมครับ จัดผ่านทางผู้ให้บริการขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในรายละเอียดเอกสารก็จะมีความละเอียดและชัดเจน มากขึ้นนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจนะฮะเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับเรายังมี conference ทาง MS Team อีกด้วยนะครับ อีก 12 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้มีโอกาสซักถาม อาจารย์ผู้สอน และวิทยากรที่มีประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะ เติมความเข้าใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องการใช้ภาษาเพื่อโน้มน้าวจิตใจนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะครับ อาจารย์อยากจะขอสรุปเนื้อหาหลักๆ ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนนะฮะ การพูดเพื่อโน้มน้าวจิตใจเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับ ยิ่งแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งมีการแข่งขันสูงเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ภาษาถ้อยคำที่โน้มน้าวจิตใจใช่ไหมครับ ฉะนั้นการที่เราจะเขียนหรือพูดให้โน้มน้าวจิตใจลูกค้าเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจความต้องการของลูกค้าก่อนใช่ไหมครับ มนุษย์ย่อมมีความต้องการดังทฤษฎีของมัสโลได้กล่าวไว้ใช่ไหมครับ ความต้องการทางกายนะฮะความต้องการความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ความต้องการความสำเร็จ ความต้องการเรื่องของความยอมรับต่างๆ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเรามีความต้องการในระดับใดใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถสร้างคอนเทนต์และสื่อสารนะฮะคอนเทนต์นั้นให้กับลูกค้าของเราได้อย่างตรงจุด นอกจากเราเข้าใจความต้องการของเราแล้วเนี่ย นอกจากที่เราจะเข้าใจความต้องการของเขาแล้วเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์ลูกค้าของเราให้เป็นด้วยใช่ไหมครับ ว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับ มีเป้าหมายนะฮะที่จะขายให้กับบุคคลกลุ่มใดนะครับ ครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนทุกคนนะครับ จะเข้าใจหลักการพื้นฐานในการใช้ภาษาเพื่อการโน้มน้าวใจนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนชุดนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของการปฏิบัติมากยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าผู้เรียนจะติดตามและรับชมวิดีทัศน์นะครับ ทุกหัวข้อจนครบนะครับ หากมีคำถามหรือมีข้อสงสัยใด ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาถามกันใน MS Team นะฮะตอนที่เราสอนสดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ